อธิษฐาน รวมกำลัง พระศรีอริยเมตไตร ทั่วสามแดนโลกธาตุ เป็นกระแสเดียวกัน กับองค์พระศรีอริยเมตไตรองค์นี้ ให้ทุกคนทุกรูปทุกนามที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับองค์พระศรี รวมไปถึงบิดามารดาหมู่ญาติทั้งหลายผู้ที่มีพระคุณ เทพพรหมเทวดาทั้งหลายโลกของวิญญาณทั้งหมด โอปติกะทั้งหมด ทุกรูปทุกนาม ภพภูมิทั้งหลาย ตั้งแต่ละเอียดจนถึงหยาบ ให้เขาน้อมมา อนุโมทนาบุญ กับลูกพระศรี อนุโมทนาบุญกับหลวงปู่ อนุโมทนาบุญกับพวกเราทุกคน ใครก็ตามที่สวดกำลังจักรพรรดิไตรสรณคมบทใดบทหนึ่ง ก็มาที่รูปลักษณ์ของพระศรีอริยเมตไตรองค์นี้ แล้วก็แผ่ไป ให้มนุษย์สัตว์และวิญญาณที่อยู่บริเวณนี้ทั้งหมด แล้วก็ย้อนกลับไปที่ทุกรูปทุกนาม ที่เกี่ยวข้องในการสร้างพระศรีอริยเมตไตรองค์นี้ จนกว่ารูปลักษณ์ของพระศรี อริยเมตไตร องค์นี้จะกลายเป็นผงเป็นน้ำ ทุกคนตั้งจิตอธิษฐาน เรื่องราวของเรา ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางโลกและทางธรรม ให้สำเร็จ อย่างรวดเร็วฉับพลันทันใจ มีสมบัติจักรพรรดิ กินไม่ไหวใช้ไม่หมด ใครปรารถนาไปยุคพระศรี ปรารถนาเอาใช้บารมีพระศรี อธิษฐาน ปรับภูมิทั้งหลายเนี่ย ส่งวิญญาณครอบวิมาน สัพเพ
พุทธาสัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา ภา ราป ตา ป เจกา นันจ ยังพลัง อา ระ หันตานันจะเต เช นะ ราคังพันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภา Balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi.